สวนนันทะสิงห์นะคะ เบอร์โทร 0891108716 นะคะ ติดต่อคุณพงษ์นะไลน์ก็มี เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักร 2 นะคะมีนบุรี เพียบเลยค่ะ
ฝั่งนี้มีหรือยัง ต้นผักใบเหลียง
พี่พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากๆค่ะ
ใบเหลียง ใบเหลียง
มะม่วงเบาใต้ มะม่วงแก้วขมิ้น มะนาวพันธุ์ศรีสะเกษ
อ๋อพี่
มะกอกฝรั่ง มะขามป้อมยักษ์นะคะ ขนุนเพชรราชา กระท้อนปุยฝ้าย นี่มะม่วงหิมพานต์สีแดง อินทผลัม
ทุเรียน
มีมะยงชิดด้วย
อ๋อแถวบ้านผมเนี่ยพี่ชายเขาปลูกแต่ว่าผมไม่ได้ปลูกอะคุณลูกค้า
แล้วก็รับ คนละครึ่งด้วยเนาะ
มันไม่มีคนดูแลผมก็เลยเน้นไอ้ต้นเนี่ยมะม่วงมะพร้าวจะเน้นตรงนี้
เชิญนะคะ นายกำลังแพ็ค ต้นทับทิมนะคะ
ใช่ เล่นเลย
โอเค อันนี้คือต้น ชมพู่น้ำดอกไม้นะคะโอเค
ตัวเรา
ลองดูค่ะ
อันนี้รสพิเศษให้ลูก
พี่แม่ค้าบอกว่ามันจะหอมใช่ไหมคะ
หอมเหมือนดอกไม้
หอมเหมือนดอกไม้ โอเค
อันนี้ต้นมันจะแข็งแรงหน่อยเพราะเพาะเมล็ด
โอเค อืม
แล้วก็มันออกลูกมันก็
โอ้แถมตั๊กแตนด้วย
น่ารักจังอะมาตอนไหนอะ
เออ เออ
เพิ่งเห็น
ลูกค้าเอาไปด้วยนะเพราะว่าอยู่นี่เดี๋ยวมันไม่อาจจะไม่รอด
เหมือนท้องหรือเปล่า
เดี๋ยวให้
<laughs> โอเคไปได้กัน ไปได้กัน
ไปด้วยกัน